คุณแจ้งว่าคุณมีการโอนสลิป ยังมีการโอนสลิปใช้ ให้ค่าเสียหายบ้าง แต่ขอดูสลิปก็ไม่มีให้ ก็คือเท่ากับว่าเราไม่เห็นหลักฐานอะไรเลยว่าคุณแก้ไขยังไงให้เรา
ทุกวันนี้ยังติดต่อได้
ยังมีติดต่อได้ก็คือไปที่หน้าร้านแอดมินก็ยังนั่งทำงานอยู่ 5-6 คนนะคะ มีหน้าร้านเล็กๆ ไม่มีของของมีน้อยมาก ซึ่งเทียบกับปริมาณออเดอร์ที่สั่งนี่ ไม่เหมาะสมกันเลย ไม่สมดุลกันเลย
ของพี่คือยังไม่ได้เงินคืน
ไม่ได้ค่ะ เขาแจ้งว่าให้ไปแจ้งความแล้วก็ไล่ให้ไปแจ้งความ
คือผมว่าวันนี้เมื่อกี้นั่งคิดคร่าวๆนะครับ เพราะว่าวันนี้มีออเดอร์ที่ยังค้างอยู่ที่เขาเท่าที่ทราบนะครับ เกือบแสนออเดอร์ ถ้าคิดว่าแสนออเดอร์เนี่ยเป็นออเดอร์ละพันเนี่ยมันก็100 ล้านแล้วนะ แต่ว่าเนี่ยหลายคนที่มาตรงนี้หลักหมื่นหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดแสนออเดอร์เนี่ยเป็นหลักหมื่นเนี่ยพันล้านนะครับ ผมว่าตัวเลขเนี่ยแล้วยังเปิดขายอยู่เนี่ยผู้เสียหายแสนออเดอร์ก็ตีเป็นหลักสักสมมติแสนคนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดเงินเนี่ยผมว่ามหาศาลมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งดำเนินการอยากจะต้องเราต้องฟรีซเงินเขาก่อนแล้วล่ะนะครับ ไม่งั้นจะไม่มีเงินมาคืนให้กับผู้เสียหายได้เลยนะครับ ไม่งั้นจะคืนให้กับผู้เสียหายไม่ได้เลย
ตอนนี้พี่เห็นบอกว่ามันไม่น่าเป็นการแบบเจรจาไกล่เกลี่ยคืนเงินได้แล้วแหละ
ไม่ใช่ คือโดยเจตนาเนี่ยลง กำลังการผลิตคุณเนี่ยมันมีเท่าไหร่ แล้วคุณรับออเดอร์มาได้ยังไงต้องมากมายขนาดนี้ มันดูเจตนามันก็ชัดเจนนะครับ คุณผลิตของได้วันละ10ตัวอย่างเงี้ย แต่คุณรับออเดอร์วันละพันชิ้นอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ และคุณจะบอกว่าอ๋องั้นเดี๋ยวรอไปก่อน สั่งวันนี้อีก10ปีได้ของเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ คือเขาสั่งวันนี้เขาก็อยากจะได้ของวันพรุ่งนี้มะรืน ถ้าคุณไม่มีความสามารถผลิตคุณต้องชี้ให้ชัดครับว่าสั่งวันนี้อีก10ปีได้ของ อันนี้คุณจะไม่เข้าข่าย แต่ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ มันชัดเจนมากอ่ะเดี๋ยวให้อีกตัวอย่างหนึงคุณหมอเชิญครับเป็นยังไงครับสั่งอะไรไป
ผู้ต้องหามีโดนเรียกไปสอบอะไรบ้างหรือยังคะ
เห็นว่ามีรายเดียวนะครับ ก็คือขอบคุณเจ้าที่ตำรวจที่อยุธยา เห็นบอกว่าแจ้งความมาหมดในทั่วประเทศ มีที่อยุธยาเนี่ยออกหมายเรียกเจ้าเดียวนะครับ อันนี้เป็นคุณหมอเป็นผู้เสียหายด้วยเชิญเลยครับ คุณหมอมา
ของ ส่วนของหมอเองนะคะ สั่งไปตั้งแต่ปี 64 มิถุนา64 นะคะ ก็ ในเพจอ่ะเขาก็จะบอกว่ารอนานเราเข้าใจคำว่ารอนานเราเข้าใจเพราะว่าเขาต้องผลิต แต่มันนานชนิดที่ว่า2 ปี 3 ปีมันก็ไม่ใช่ เราไม่เคยทักซ้ำเพราะเขาบอกว่าถ้าสั่งแล้วอะ
สามีก็เป็นตำรวจจริงไหม
รบกวนไม่ต้องทักซ้ำเพราะข้อความมันจะเยอะอ่ะเราก็ไม่ทักก็ปล่อยไปทำงานไปอะไรไปจนลืม จนเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันนานเกินไปหรือเปล่า และทุกครั้งที่รอในช่วงตั้งแต่ปี 64 เนี่ย มาจนถึงทุกวันนี้ มีการเลื่อนส่งของทั้งหมด 4 ครั้ง เขาจะโทรมาเลื่อนโดยที่เบอร์ไม่ซ้ำ โทรมาเลื่อนใกล้ๆวันที่จะถึงกำหนด สมมติว่านัดของหมอครั้งแรกนัด 25 พฤศจิกา ใกล้ๆพฤศจิกาก็จะโทรมาเลื่อน แล้วก็รีบพูดรีบวางโดยที่เราไม่ทันได้ถามอะไร เราตอบได้แค่ว่าเอาค่ะเลื่อนให้1เลื่อนให้2 3จนครั้งสุดท้ายที่เลื่อนคือพฤศจิกา65แล้วก็เงียบหายจนถึงวันนี้ จนก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูในเพจ ไปเจอว่ามีคอมเมนต์ขอคืนเงินทวงสินค้าเยอะมากเราก็เริ่มตกใจ ก็เลยติดต่อคนที่คอมเมนต์ว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยได้รู้ว่าโอเคมันน่าจะมีการโกงละ ก็เลยเข้าไปในกลุ่มผู้เสียหายซึ่งจำนวนคนเยอะมากในกลุ่มผู้เสียหายก็มีแต่ คนที่ได้รับความเสียหายเนาะจำนวนเงินที่น้อยบ้างมากบ้าง ของหมอเนี่ยเขานัดคืนเงินวันที่25พฤษภา โดยที่เราก็ไม่ได้ทักอะไรเขาไปเพราะเขาบอกว่าข้อความมันเยอะ พอ25ก็ไม่คืนก็ทักไปทวงไปก็ไม่คืนจนวันนี้ก็ไม่คืนสินค้าก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้สักเบอร์
ของมูลค่าเท่าไหร่
5,000 บาทค่ะ
ค้างมานานเท่าไหร่นะคะ
ค้างหมายถึง
ปีที่แล้ว
ว่าสั่งไปแล้ว
ค้างตั้งแต่ปี64อะค่ะ
2 ปี
มิถุนา64ค่ะ
อ๋อครบ2ปีพอดี
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นตัวแทนแต่ว่า
3 ปีมีเคสไหน3 ปีไหมครับ3 ปีมีไหม3 ปี3 ปี เอามานี้เลยครับ3 ปี
คุณหมอคือคนที่ไปแจ้งความแล้วโดนตำรวจ
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าตอน
มี63ไหมมี63ไหม
คือ
เอา64 63มีไหม 63
เราพอเราตกใจเนาะตกใจว่าเอ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราควรจะต้องไปแจ้งความเพราะในกลุ่มอ่ะก็บอกกันว่าควรไปแจ้งความแล้วก็ไปสน.นึงนะคะที่ใกล้ที่ทำงานที่สุดก็ไป
64วันที่เท่าไหร่ครับ
3 ธันวา
ตำรวจก็บอกว่า
3 ธันวาคม 64
คิดซะว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะครับ
เขารับแจ้งความหรอไหม
ไม่ค่ะ
สอนออะไรคะ
พูดได้เหรอคะ
ได้
ได้ค่ะ